มื้อนี้มาเว้าให้พี่น้องลาวเพิ่นฟังแหน่
เออ
มื้อนั้นเจ้าเว้าว่าทางไปผีป่าช้าบ้านเจ้ายังเทคอนกรีตว่าซั่นแม่นอีหลีบ่
แม่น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 ลุงสงบ่ได้โกหกหรอกแม่นอยู่
บ่ แนะนำเจ้าของเนี่ยลุงสงเนี่ยเป็นคนจังหวัดใด
จังหวัดอุบลราชธานี
อุบลราชธานีบ้านหยัง
อำเภอม่วง30
โอ้ครับผม
ตำบลหนองช้างใหญ่
อำเภอหยังอำเภอ
อำเภอม่วง
อำเภอม่วง
ตำบล
หนองช้างใหญ่
หนองช้างใหญ่
บ้านหยังล่ะบัดนี้
บ้านไพบูลย์
โอ้
อยู่ใกล้ๆกับช่องเม็ก
ใกล้กับช่องเม็ก
ใกล้ๆกับช่องเม็ก
คันแบบว่า แถวในหมู่บ้านนี่ เขาเทคอนกรีตเบิดเลยบ่ทางในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านในรอบหมู่บ้านทุกกอกทุกซอยคอนกรีตเบิดเลยบ้านใหญ่
โอ้แบบว่าคันทางออกลัดทงไปหาอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เททาง
คอนกรีต
เป็นคอนกรีตเลยบ่
คอนกรีตอันไหนกันดารเนี่ยก็เป็นลูกรัง
ลูกรังก็พอมีอยู่ยังมีอยู่บ่
มันมีนิดๆหน่อยๆ
นิดหน่อยๆเนาะ
ไกลไกลหมู่บ้านแน่
ไกลแน่เนาะแต่ถ้าว่าถ้าในหมู่บ้านนี่บ่มี
ในหมู่บ้านนี่
ลูกรังบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วคอนกรีตเบิดเลย
บ่เขาสิเชื่อเจ้าบ่ล่ะอยากให้พี่น้องลาวมาพิสูจน์เบิ่งเด้เนาะ
เอออยากมาเที่ยวเบิ่งก็ได้
มาเที่ยวเบิ่งก็ได้เนาะ
เอออำเภอม่วง30
บ้านม่วง จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
เออตำบลหนองช้างใหญ่
โอ้
ไปบ้านไพบูลย์น่ะ
โอ้ครับผม
เออ
อันผมจะฮู้นะ อันผู้ใดอันเป็นคนไปสร้างให้ สวัสดีครับ ลุงสงครับ
สวัสดี
บ่าวเต้ยพลมาหาอีกแล้ววันนี้
เออ
วันนั้นมาคุยเรื่องรถ วันนี้จะมาคุยเรื่องถนนหนทาง
เออ
มื้อนั้นเห็นลุงบอกว่าโอ้ยทางไปผีป่าช้าบ้านลุงอะเขายังเทคอนกรีตได้ว่าซั่นห่วยแม่นอีหลีบ่ซั่นดอก
แม่นแม่นอยู่
ข่อยบัดเป็นคนลาวเนาะข่อยบ่เคยมีถนนงามๆจังซี่นะ
เออ
บ่เคยเห็นถนนงามๆนะป้านนั้นบ่ประเทศไทยทางไปผีป่าช้าก็ยังเทคอนกรีต
แม่นอีหลี
คือสิโพดสิโพดเนี่ย
วังสงกรานต์หั่น
โอ้สงกรานต์ว่าหั่นบ่
เออลุงเห็นมันเทใหม่ๆลุงเลยขับรถนำเบิ่ง
โอ้
แม่นอยู่ประเทศไปผีป่าช้า
โอ้ทางเททางเขาผีป่าช้า
เออ
ซั่นบ่
ชาวบ้านเพิ่น
ยังรถเพิ่นสิเข้าบ่มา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  รถหลายคันเนาะบ่มีหม่องสิจอด <laughs> รถหลายคันจนบ่มีหม่องสิจอดโพดโพโอ้มีไฟสปอตไลท์ด้วย
นี่
สว่างเกินนะทีนี้
จะได้เห็นหน้าเห็นตา
<laughs> บ่เว้าอีหลีได้ลุงไอ้ข่อยเห็นอันคนรู้จักข่อยเราออกต่างจังหวัดแหละเราออกต่างจังหวัดแล้วบัดนี้เราไปหาถ่ายถนนตามตรงไร่ตรงนาถนนเขาไร่ถนนเขาไร่ข้าวโพดถนนเขาไร่อ้อยไร่มันเขาเจ้าเทคอนกรีตเบิด
ไปขึ้นนะ
ມັນແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່?
แม่นแม่นแม่น
ແລ້ວບັດນີ້
เบิ่งว่าหั่น
ບັດນີ້ຕາມໝູ່ບ້ານ ຕາມແບບວ່າໝູ່ບ້ານຕິດກັນນີ້ ກໍເທທາງຄອນກຣີດໄປຫາກັນເລີຍບໍ່?
ຄືກັນເບິດເລີຍ.
ແຖວອີສານຫັ້ນນະ.
เออ ตำบลที่ลุงสงอยู่นี่ แทบหมู่บ้านเลย
ແທບທຸກ
คอนกรีตเบิดเลย
ຄອນກຣີດເບິດເລີຍ.
ทุกกอกทุกซอย
ບໍ່? ແລ້ວເພິ່ນເອົາເງິນໃນໃສມາສ້າງ? ຜົມກໍງົງຢູ່ເດ້.
ตามหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดโฮมกันเก็บ โอ้ ตามหมู่บ้าน ซอยกัน
ຊ່ອຍກັນເນາະ. ສາມັກຄີກັນເນາະ.
เออ อบต. ร่วมมือแน่ ผู้ใหญ่บ้านแน่
ລູກບ້ານແນ່
ลูกบ้านแน่ ร่วมมือกัน แต่กี้ก็เป็นลูกรังทางแดง ทางดินแดง
กี่ปี กี่ปีแล้วลูกรังทางแดงนี่?
โอ้ ช่วงลุงบ่ทันมาจากกรุงเทพฯ ยังเป็นลูกรัง ยังเป็นขี้ดินทรายอยู่เด้
ไม่ พูดถึงว่ากี่ปีย้อนเวลากลับไป
ลุงมาอยู่กรุงเทพฯ นี่ก็ 30 กว่าปีเลย
ໂອ້
ย้อนขึ้นหลังไป 30 กว่าปีอะ
30 กว่าปี เกือบ 40 ปีนี่ก็ลูกรังอยู่เนาะ.
ลูกรังอยู่
ຄັນບ້ານລຸງອະ 40 ກວ່າປີລູກລັງ ບ້ານຂ້ອຍກໍ ອັນເອົາໝາກຈົກຖາງແລ້ວທາງໄປ
<laughs>
ກໍຊິສ່ຳທາງກຽນແລ້ວບ້ານຂ້ອຍ.
ทางเกวียน
ບ້ານຂ້ອຍສ່ຳທາງກຽນອີ່ຫຼີໃດ໋.
เออ
ຫາກະຊ່ວງນີ້ມີທາງເສັ້ນໃຫຍ່ແດ່ ແຕ່ກໍທາງດິນແດງຄືເກົ່າ.
เออ แต่กี้สะพานข้ามห้วยข้ามน้ำก็สะพานแบบเดียวกัน สะพานไม้
ໂອ້ ຄືກັນ. ດຽວນີ້ມີບໍ່ສະພານໄມ້?
บ่มี แค่คอนกรีตเบิด.
ໃຜເປັນຄົນເຮັດໃຫ້? ອບຕ. ບໍ່?
อบต.
ໂອ້ ບ້ານຜົມຍັງເປັນຄົນອັນນັ້ນຢູ່ເດ້.
ยังเป็นไม้อยู่
ເປັນໄມ້ ເປັນໄມ້ ເປັນໄມ້
เป็นไม้
ເປັນໄມ້ ເປັນເຫຼັກຢູ່.
เป็นไม้แหละ
ຫາລາງເທື່ອ
ไม้กาดๆ แล้วก็มีปูกลาง
ແມ່ນ ແລ້ວກະບໍ່ມີວິສະວະເດ້ ເຮັດກັນເອງເດ້.
เฮ็ดกันเอง
ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ກ່ອນລຸງກໍເປັນແນວນັ້ນເນາະ ບ້ານລຸງເນາະ.
เป็นแนวนั้นคือกัน
ແຕ່ວ່າບ້ານຜົມນີ້ຍັງຄືແນວນັ້ນຢູ່ ເຮັດກັນເອງ ສ້າງກັນເອງ ບໍ່ມີໃຜຄຸມງານ ບໍ່ມີໃຜອອກແບບ ມີແຕ່ເຮັດກັນເອງ ເລື່ອງຄຸນນະພາບບໍ່ຕ້ອງເວົ້າເຖິງເລີຍ.
เออ
ບໍ່ມີໃຜຮັບຮອງໃຫ້.
เออ
ແບບວ່າຊາວບ້ານເນາະ ບໍ່ມີຄວາມຮູ້ເນາະ.
เออ แบบห้วยที่ยาวๆ แน่ก็เฮ็ดแบบเดียวกัน สะพานไม้คือกัน
ໂອ້ ແຕ່ດຽວນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ.
บ่มีแล้ว คอนกรีตเบิดเลย
ດຽວນີ້ຄອນກຣີດເບິດເລີຍ.
คอนกรีต
ເຂົາເຈົ້າວ່າທາງໄປນາປະເທດໄທ ເພິ່ນວ່າ ເທຄອນກຣີດວ່າຊັ້ນ.
เออ แม่น แม่น แม่น
ບັດນີ້ທາງໄປນານີ້ກໍ ອບຕ. ເຮັດໃຫ້ ຫຼືວ່າເກັບເງິນຊາວບ້ານ ຫຼືວ່າເພິ່ນເຮັດໃຫ້?
โอ้ บ่ ส่วนมากไปไฮ่ไปนานี่มันสิมีงบมาอีกทาง
ໂອ້ ແຕ່ວ່າ
อบต. เพิ่น
ແຕ່ວ່າຜົມເຫັນແຕ່ຄລິບທີ່ອ້າຍເພິ່ນນັ້ນລາວລົງຫັ້ນ
เออ
ເພິ່ນຈະມີປ້າຍບອກເລີຍເດ້ວ່າເອົາເງິນສ້າງຈຳນວນເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ຜູ້ໃດເປັນຄົນ
เพิ่นสิติดป้ายเขียวๆ ไว้ให้
ແມ່ນໆໆ ເພິ່ນຊິຕິດປ້າຍວ່າ ອບຕ. ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ທີ່ສ້າງຖະໜົນນີ້ຫັ້ນນະ.
เขาสิแต่ละผลงานเขา
ແຕ່ລະຜົນງານຫັ້ນນະ
ผลงานมัน
ແລ້ວງົບປະມານໃນການສ້າງ ໄລຍະສ້າງຈັກເດືອນຈັກເດືອນຊີ້ນະ ເຂົາຊິບອກເດ້.
เออ
ປະເທດໄທຊິເປັນແນວນັ້ນເດ້.
สมมุติว่าผู้นี้อยู่ 4 ปี มีผลงานนี่แน่ นี่แน่
ໂອ້
คันอยากลงต่อก็ลงอีกได้
ໂອ້ ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືວ່າ เจ้าอยู่4 ปีแล้ว ครบกำหนด4 ปีต้องเลือกตั้งครั้งหนึ่งบ่
ต้องเลือกตั้งใหม่
อ๋อสมมุติว่าผลงานเจ้าดี ประชาชนเห็นว่าเจ้าสร้างประโยชน์ได้หลายอย่าง
เจ้ามีผลงานเจ้าก็
เขาก็เลือกเจ้าอีกจังซี่บ่
เลือกเจ้าอีก
โอ้เป็นแนวนั้นเนาะประเทศไทยเนาะ
สมมุติว่าใหญ่เฮ็ดอยู่ครบ4 ปีแล้ว
โอ้
ใหญ่อยากลงอีกก็ลงได้
โอ้ครับผม ลงสมัครอีก
ลงสมัครอีก
ชาวบ้านอาจจะเลือกอีกเนาะเพราะว่าเขามักเนาะ
เขามีผลงาน
โอ้เป็นแนวนั้นเนาะ ได้ยินว่าหันลุงว่าอันถนนอันจังหวัดอุบลถนนอันไปช่องเม็กถนนลุงว่า8เลนว่าซั่น
8 เลนก็มือ
ต่างจังหวัดถนน8เลนพุ่นน่ะ
ได้เลย
ไป4มา4
มันจะเลื่อนหลายอย่างเนี่ยทั้งสองเมกเพิ่นน่ะจะเลื่อน
มันเป็นเส้นเศรษฐกิจบ่หรือว่าจังได
เศรษฐกิจ
มันวิ่ง
แต่ว่าบ้านเฮาข้ามไปพุ่นพุ่นข้ามมาพี่
โอ้
ทั่วถึงกัน
ว่าง่ายๆคือส่งสินค้าไปลาวสิบ่ลุง
แม่นอยู่
ถนนเขาก็เลยพัฒนาให้มันดีเนาะ ถนน4เลนว้าพี่น้องลาวไปเห็นคลิปนี้เพิ่นสิเชื่อเจ้าบ่ล่ะ
บ่เชื่อก็มาเบิ่งโลดช่องเม็กข้ามมาได้
ข้ามมาได้เนาะ
ข้ามมาช่องเม็ก
ข้ามมาช่องเม็ก ข้ามมาเฮ็ดบัตรมาเนาะข้ามมาเบิ่งถนนซื่อๆถนน8เลนเนาะเขาอยากเห็นเนาะ
เดี๋ยวนี้มันเจริญหลายขนส่งทั่วถึงหมดแล้ว
แต่ว่าต่างจังหวัดนี่มีหลุมมีบ่ออยู่บ่ถนนแบบว่า
ก็มีเป็นบาง
บางช่วงบ่
10 ล้อแล่นหลายก็เป็นช่วงๆ
โอ้แบบว่ารถบรรทุกหนัก
รถบรรทุกหนัก
ก็พอมีอยู่เนาะ
พอมี
แต่ว่า
10 ล้อแล่นหลายเส้นหลายมันก็มีเป็นลูกระนาด
โอ้แบบว่ามัน
แบบแนวรถมันหนักเนาะ
รถหนักแล้วมันก็กดเนาะบางหม่องมันก็บ่แน่นเนาะแต่ว่ามาตรฐานเขาสร้างเนี่ยเขาต้องเฮ็ดให้ความหนาเท่าใดเท่าใดเขาต้องเฮ็ดมาตรฐานเนาะ
เกณฑ์ของเขาอยู่
โอ้แน่นอนเนาะลุงเนาะเห็นลุงว่าทางรอบหมู่บ้านก็เทแต่คอนกรีตเบิด
คอนกรีตคอนกรีต
ตามซอกตามซอยก็มีแต่คอนกรีตเบิด เขาเฮ็ดทุกจังหวัดบ่เนาะลุงเนาะ
มันเจริญไปเบิดเลยได้อยู่
เนาะ
ขนาดอำเภอม่วงในสงเมื่อยังจำบ่ได้
อำเภอ
อำเภอม่วง
อำเภอนี่คือจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยอำเภอนี่คือย่อยคือปก
ย่อยย่อย
โอ้ถ้าบ้านผมก็สิเอิ้นว่าแขวงเนาะ
แขวง
แขวงสะหวันนะเขตจังซี่บ้านผมมันสิเขาเอิ้นเมืองเมืองคืออำเภอเนาะ
แม่นอยู่
สิคืออำเภอนี่ขึ้นกับจังหวัดอีกที่หนึ่ง โอ้
ใหญ่คันมันใหญ่เขาเอิ้นแขวง
แขวงเนาะ
อำเภอเอิ้นไปอย่างอย่างหนึง
แม่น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 โอ้
ใหญ่เขาเอิ้นตำบล
ตำบลเอาอำเภอแล้วก็ตำบลบ่
อำเภอตำบล
จังหวัดบ่
จังหวัด
โอ้แนวนั้นเนาะ
สามอย่าง
มีสามอย่าง
มีจังหวัด มีอำเภอ มีตำบล
บ้านผมบ่มีเด้ มีแต่คันว่านั่นก็สะหวันนะเขต กับเมืองผมเมืองอาจสะพังทองจังซี่มีส่ำนั้นเด้บ่มีอำเภออีกเด้ โอ้ประเทศไทยนี่มีสองสามอย่างเลยบ่ที่เพิ่นเอิ้นต้องผ่าน1 2 3บ่
ไงยังบ่เคยไปแต่สะพานเนี่ยก็ไทยลาวที่เพิ่นสร้างใหม่
อยู่ไสมุกดาหารสะหวันนะเขต
มุกดาหารยังไงยังบ่เคยไปครับ
โอ้ลุงทรงยังบ่เคยไปบ่
ยังบ่
ก็ลองไปเบิ่งติข้ามไปบ้านผมแล้วคนละฟีลเลยได้สิบอกให้
สิหาโอกาส
ไปเที่ยวที่อันเฮ็ดเอกสารไปอันบัตร3มื้อก็ได้ ไปเที่ยว ไปหานั่งกินเบียร์ลาวเย็นๆ
แต่ว่าผู้เพิ่นขายผ้าเพิ่นอยู่ไส
ผู้ใด
ไอ้นุช
คนใด
ไอ้นุชเนี่ย
พี่นุชเหรอ พี่นุชก็อยู่ทางนี้ล่ะ
ทางเดียวกับ
ทางเดียวกับข่อยล่ะ ข้ามมุกดาหารคือกัน
อีกผู้หนึ่งอันนี้ที่ขายข้าวแกง
ขายข้าวแกง
ที่ผมบอก
อันนั้นน่าจะปากเซ
ปากเซบ่
ปากเซคนนั้น น่าจะข้ามช่องเม็ก
เออ นั่นทางช่องเม็ก
ช่องเม็ก
ทางช่องเม็ก
ช่องเม็ก แต่ถ้าผมก็บ่เคยไปทางช่องเม็ก ผมก็อยากเห็นคือกัน
มันเจริญอยู่
FC ข้อยก็แบบว่าบอกข้อยเด้ว่าไปต่างจังหวัดกับบ่าวโบ้นะ เพราะว่าบ่าวโบ้เป็นหัวหน้าเด้ ในการเฮ็ดคลิป
อีนุชมันช่องเม็กเด้
บ่แม่น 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 บ่แม่น
แม่นบ่
พี่นุชบ้านข่อย
บ่
ลาวก็คนสะหวันคือข่อยนี่ล่ะ เพิ่นก็อยู่ทางบ้านผมนี่แหละ
เออ
จนมื้อนี้ จนแบบมาถ่าย ขอถ่ายคลิปนะอีกคลิปหนึ่งเนาะ แบบว่าข้องใจนะ เห็นลุงเว้าคำเดียววันนั้น โอ้ ทางไปป่าช้าว่าลุงยังเทคอนกรีตว่าซั่น โอ้ ว่า ลุงเชื่อบ่ เพื่อนบ้านนี่เขาสิเฮ็ดถนนนำหมู่บ้าน เขาเก็บเงินกันเอง เฮ็ดกันเองเด้
เก็บเงินกันเอง
เพื่อนบ้านเขาเฮ็ดแนวนั้นเด้ เขาอยากได้ แต่ว่าบ่ได้ได้ทุกบ้านดอก บางบ้านก็มี บางบ้านก็บ่มี
บ้านก็มี บางบ้านเพิ่นบ้านใหญ่ คัน อบต. เพิ่นเก่งเพิ่นหยังเพิ่นก็ของบได้
โอ้
เพิ่นเข้าถึง คันหมู่บ้านน้อยๆ เขาเจ้าซอยกัน
โอ้ แนวนั้นเนาะ แบบว่า
บ้านใหญ่บ่หลาย 100 หลังคามั้ง บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ 100 หลังคา
เออ 100 กว่าหลังคา
โอ้ หมู่บ้านหนึ่งนะ
หมู่บ้านหนึ่ง
บ้านผม คันบ้านผมอยู่น่ะ ประมาณเกือบ 400 เลยเด้
มีโรงเรียน นักเรียนบ่พอ 50 คนกันเด้
โอ้
บ้านใหญ่
ผมถามเนี่ย เว้าถึงโรงเรียน โรงเรียนต่างจังหวัดนี่ก็มีนมมีหยังกินคือกรุงเทพฯมีเบิดทั่วประเทศเลยบ่
มี เพิ่นให้ทั่วถึงเบิดเลย
โอ้
นมกล่อง มีอาหารกลางวันคือกัน
โอ้ มีอาหารกลางวัน มีข้าว มีหยังกินฟรีเบิด
มี มี
นั่นแหละลุง คนลาวแบบว่า อยากให้ลูกเรียนไทยขนาดใด เขาเจ้าว่า
มี มี มี
การศึกษาไทยดี เขาเจ้าว่า
มีอาหารกลางวัน
โอ้ ทั่วถึงกันเบิดเนาะ
ทั่วถึง ทั่วถึง
โอ้ เนาะ ประเทศไทยเนาะ แบบว่าเพิ่นแบบพัฒนาเบิดเลยเนาะ
เออ
ให้ก็เบิด
การสอนเพิ่นทั่วถึงกันเบิด
ดีเนาะลุงเนาะ
เออ ทั่วถึง
คุณลุงสงพี่น้อง เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี
เออ
บ้านม่วงบ่ อำเภอ
อำเภอม่วง
อำเภอม่วงเนาะ
30
คันบ่เชื่อก็มาพิสูจน์ได้ลุงเราว่า แม่น บ้านข่อยนั่น
เออ
มีแต่ทางคอนกรีตตามหมู่บ้านก็ดี
คันไผอยู่ทางโซนช่องเม็กก็ข้ามมา เดชอุดมแถวนั้นแม่นเบิด
โอ้ เดชอุดม
เขาอาจจะรู้จักเดชอุดม
เคยได้ยินแต่เดชอุดม เดชอุดมเขาเจ้าว่า
ข้ามมาเที่ยวแถวแก่งสะพือ
แก่งสะพือ
แถวหาดคูดอกคูเดื่อ
โอ้
มาเที่ยวได้
ครับ ครับ
แล้วมันใกล้
ยืนยันเนาะลุงเนาะ
ยืนยันว่า
ยืนยันว่าเทคอนกรีตเบิดบ้าน
เทคอนกรีต
ครับผม
นี่
ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ก็สิรบกวนส่ำนี้แหละ
โอเค
บ่าวเตพลก็สิได้เฮ็ดคลิปส่งมาให้พี่น้องลาวเบิ่งนำ
ได้ ได้
เพื่อเพิ่นอยากมาเที่ยวบ้านลุงเนาะเพื่อเป็นแนวทาง
เออ ข้ามมาเลย
ครับผมครับ สวัสดีครับ สำบายดีครับ